ฟังให้ดีนะครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินในวันนี้ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณแห่งชะตากรรม ที่ถูกบันทึกไว้ในคำพยากรณ์โบราณ ว่าด้วยการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัย และการหมุนกลับของโชคชะตา ระหว่างดินแดนในแถบสุวรรณภูมิ มีตำนานเล่าขานกันมานับร้อยปี ว่า เมื่อดินแดนทางตะวันออกเกิดความปั่นป่วน ดินแดนแห่งศิวิไลจะกลับมาส่องแสงอีกครั้ง คำกล่าวนี้ปรากฏอยู่ในหลายคัมภีร์โบราณ ทั้งพรหมชาติและตำราดวงเมือง บันทึกไว้ถึงช่วงเวลาหนึ่งที่บ้านเมืองทางทิศตะวันออก จะเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ ขณะที่อีกฟากของแผ่นดินจะเริ่มฟื้นตัว และนั่นอาจหมายถึงประเทศไทยที่กำลังจะกลับคืนสู่ยุคทองอีกครา หลายท่านอาจไม่เชื่อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราตอนนี้ กลับสอดคล้องกับคำพยากรณ์อย่างน่าประหลาด ความตึงเครียดตามแนวชายแดน ความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ผิดแผก ทั้งหมดนี้เหมือนกำลังบอกเราว่า วงล้อแห่งชะตากำลังเริ่มหมุนอีกครั้ง หลวงปู่ผู้มีญาณหลายรูปเคยกล่าวไว้ตรงกันว่า เมื่อฟ้าตะวันออกเกิดการสั่นสะเทือน แผ่นดินสยามจะกลับมาเรืองรอง ถ้อยคำนี้ไม่ใช่เพียงตำนาน หากแต่เป็นคำเตือนจากธรรมชาติ ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงวัฏจักรแห่งอำนาจ เพราะทุกอาณาจักรย่อมมีรุ่งเรืองและร่วงโรยตามกาลเวลา ลองย้อนมองประวัติศาสตร์ดูสิครับ ดินแดนที่เคยยิ่งใหญ่ล้วนผ่านจุดสูงสุดและตกต่ำ เหลือเพียงซากหินปราสาทที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีต และวันนี้วงจรนั้นอาจกำลังเวียนกลับมาอีกครั้ง ประเทศไทยแม้จะเคยผ่านวิกฤตเศรษฐกิจ การเมือง หรือความขัดแย้งภายใน แต่ทุกคำทำนายกลับระบุว่า เมื่อแผ่นดินรอบข้างเริ่มสั่นคลอน ไทยจะเริ่มฟื้นคืน เหมือนต้นไม้ที่เหี่ยวเฉามานาน แต่เมื่อฝนแรกโปรยลงมา ก็พร้อมจะแตกหน่อผลิใบอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้ผู้คนขนลุกคือ หลายผู้มีญาณต่างเห็นภาพคล้ายกัน เห็นแสงสว่างปกคลุมเหนือแผ่นดินไทย ผู้คนยิ้มแย้ม บ้านเมืองกลับมาสงบ ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านบางแห่งต้องฝ่าฟันการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คำพยากรณ์จึงไม่ได้พูดถึงการล่มสลาย แต่พูดถึงการเปลี่ยนผ่าน คือการสลับบทบาทของผู้ครองอำนาจในภูมิภาค เพื่อให้โลกกลับสู่สมดุล และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ การเมือง หรือภัยธรรมชาติ กลับดำเนินไปตามทิศทางเดียวกับที่คัมภีร์โบราณเคยบันทึกไว้ ท่านผู้ฟังครับ นี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์ คำทำนายกล่าวว่า เมื่อฟ้าเปลี่ยนสี แผ่นดินทองจะกลับมาส่องแสง บางทีฟ้าที่ว่าก็อาจเป็นช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ของคนไทยทั้งแผ่นดิน เมื่อเรารู้จักสามัคคี รู้จักคุณค่าของบ้านเกิด และใช้ปัญญาแทนการแบ่งแยก นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของยุคทองที่แท้จริง และทั้งหมดนี้คือคำทำนายโบราณที่ยังสะท้อนให้เห็นในสถานการณ์ปัจจุบัน คุณเชื่อไหมครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีคำว่าบังเอิญ เพราะบางทีฟ้าอาจกำลังเขียนโชคชะตาบทใหม่ให้คนไทยได้เริ่มต้นอีกครั้ง นี่คือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ยุคทอง ในตำราพรหมชาติฉบับโบราณ ได้มีการบันทึกเอาไว้ว่า เมื่อไฟแห่งความขัดแย้งลุกไหม้จากฟากตะวันออก ดวงอาทิตย์แห่งดินแดนทองจะเริ่มฉายแสงขึ้นใหม่ ประโยคนี้ฟังดูราวกับตำนาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้ กลับสะท้อนให้เห็นว่าคำพยากรณ์นั้นอาจไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ชายแดนทางตะวันออกของสุวรรณภูมิ เป็นพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองและสงบสุข แต่กลับเต็มไปด้วยพลังที่คุกรุ่น ความไม่ลงรอย และการแย่งชิงผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ใต้เงาแห่งอำนาจ ทุกอย่างเหมือนรอเพียงประกายไฟเล็กๆ ที่พร้อมจะจุดชนวนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิภาค พระอริยเจ้าหลายรูปและหมอดูโบราณ ต่างพูดไว้ตรงกันว่า เมื่อไฟสงครามแห่งกรรมเริ่มปะทุขึ้น ไม่ว่าภายนอกหรือภายใน ดวงเมืองของผู้จุดไฟจะเริ่มอ่อนแรงลงเอง นั่นหมายความว่าคำว่าเสื่อมถอยในตำรามิได้หมายถึงความพ่ายแพ้ทางการเมือง แต่คือการเปลี่ยนผ่านของพลังจักรวาล เมื่อสิ่งใดขึ้นสูงสุด ย่อมถึงคราวลง และสิ่งที่เคยอ่อนแรง จะกลับมามีอำนาจอีกครั้ง ในอีกด้านหนึ่งของเส้นแดน พลังแห่งแผ่นดินไทยกลับเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เศรษฐกิจเริ่มฟื้น วัฒนธรรมเริ่มได้รับการยกย่อง ผู้คนเริ่มหันกลับมาศรัทธาในคุณค่าของความดีและพุทธธรรม ซึ่งเหล่านี้คือสัญญาณแห่งการฟื้นคืนยุคทองที่คำพยากรณ์ได้กล่าวไว้ ในคัมภีร์ดวงเมืองฉบับโบราณ ยังมีข้อความหนึ่งที่น่าขนลุกว่า เมื่อดาวอำนาจของดินแดนหนึ่งตกต่ำ ดาวรุ่งของอีกแผ่นดินจะเริ่มส่องแสงเหนือท้องฟ้า ทุกครั้งที่โลกเปลี่ยนยุค เหตุการณ์ในสุวรรณภูมิก็ไม่เคยพ้นวัฏจักรนี้ อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตต่างเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด ก่อนจะค่อยๆเสื่อมถอยลงจากภายใน และเปิดทางให้ดินแดนอื่น ก้าวขึ้นมาครองความรุ่งเรืองแทน ท่านผู้ฟังครับ นี่อาจไม่ใช่คำทำนายล่มสลายของประเทศใด แต่คือคำเตือนแห่งการเปลี่ยนผ่านพลังโลก เมื่อฝ่ายหนึ่งถึงวาระเสื่อม อีกฝ่ายหนึ่งจะเบ่งบานดังตะวันรุ่ง ในวันที่ฟ้าตะวันออกสั่นสะเทือน แสงทองแห่งสยามจะเปล่งประกาย และดินแดนไทยจะกลับมายืนหยัดอย่างสง่างามอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะบุญเก่าของแผ่นดินได้กลับมาทำงาน คำพยากรณ์ยังกล่าวว่า ยุคทองจะยืนยาวตราบเท่าที่คนไทยรู้จักสามัคคี รักษาคุณธรรม และศรัทธาในความดี เพราะพลังบุญคือรากฐานของความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ว่าประเทศใดจะผ่านรอยร้าว หรือไฟแห่งกรรมเพียงใด ผู้ที่มีศรัทธาในความดี ย่อมได้รับแสงแห่งยุคทองก่อนใคร ดังนั้นท่านผู้ฟังครับ สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่การรอคำทำนายให้เป็นจริง แต่คือการเตรียมใจให้พร้อม เพื่อรับพลังใหม่ที่กำลังจะมา เพราะเมื่อฟ้าเปิดทาง แผ่นดินทองแห่งนี้จะกลับมาสว่างไสวอีกครั้ง และนั่นคือการเริ่มต้นของรุ่งอรุณใหม่แห่งสยาม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือการเขียนใหม่ของโชคชะตา
มีคำทำนายเก่าแก่ ที่หมอดูและพระเกจิหลายสำนักพูดตรงกัน คำทำนายที่ว่าด้วยดวงเมืองของอาณาจักรโบราณแห่งหนึ่งในสุวรรณภูมิ แผ่นดินที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่ในอนาคตกำลังจะอ่อนแรง จนถึงวันที่ชื่อของประเทศนั้นอาจเลือนหายไปจากแผนที่โลก ท่านผู้ฟังครับ คำว่าหายไปจากแผนที่โลก ไม่ได้หมายถึงผืนดินจะสูญสลาย แต่มันหมายถึงการสูญเสียความเป็นชาติ การหมดสิ้นเอกภาพ และการถูกกลืนโดยอำนาจอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในตำราโบราณของเขมรสายพราหมณ์ มีบันทึกหนึ่งกล่าวไว้ว่า เมื่อบ้านเมืองอ่อนแรง มหาอำนาจจะย่างกรายเข้าครอบงำธงชาติจะไร้ราก และเสียงของประชาชนจะถูกกลบด้วยอำนาจของผู้อื่น ลองมองดูเหตุการณ์ในยุคปัจจุบัน ปัญหาภายใน ความแตกแยกของชนชั้น การเมืองที่สั่นคลอน เศรษฐกิจที่เปราะบาง และแรงกดดันจากรอบด้าน ทั้งหมดนี้ดูราวกับเป็นการสานต่อคำพยากรณ์โบราณที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้า มีเรื่องเล่าจากตำนานหนึ่งของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต พระเจ้าชัยวัน ผู้สร้างนครศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าผืนแผ่นดินใดในเอเชีย ก่อนเสด็จสวรรคต พระองค์ได้เปล่งคำสาป7ประการ ผูกไว้กับดวงเมืองของแผ่นดินนี้ คำสาปข้อแรกว่าด้วยความแตกแยก พระองค์ตรัสว่า คนในแผ่นดินนี้จะไม่มีวันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ ไม่ว่าจะมีผู้นำที่แข็งแกร่งเพียงใด จะต้องมีการทรยศหักหลังและสงครามภายในอยู่ร่ำไร คำสาปข้อที่2คือความยากจน แม้จะมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์เพียงใด แต่ผู้คนจะไม่อาจร่ำรวยหรืออยู่ดีกินดีได้ ทรัพย์สินจะถูกแย่งชิง และความลำบากจะวนเวียนไม่สิ้นสุด คำสาปข้อที่3คือสงคราม เลือดจะหลั่งบนผืนดินแห่งนี้อยู่เสมอ ไม่ว่าภายในหรือจากภายนอก แผ่นดินนี้จะไม่รู้จักคำว่าสงบสุขอย่างแท้จริง คำสาปข้อที่4คือความทรยศ จะไม่มีผู้ปกครองใดวางใจผู้ใกล้ชิดได้ เพราะการหักหลังจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และนั่นจะเป็นรอยแผลลึกในดวงเมือง คำสาปข้อที่5คือความไม่มั่นคง ความรุ่งเรืองจะมาเพียงชั่วครู่ แล้วจะดับวูบไป เหมือนเปลวไฟที่ไหม้แรงก่อนจะมอด คำสาปข้อที่6คือการพึ่งพาผู้อื่น แผ่นดินนี้จะไม่อาจยืนด้วยลำแข้งของตนเองได้ แต่ต้องอาศัยแรงอุปถัมภ์จากต่างชาติอยู่ตลอดเวลา และคำสาปสุดท้ายข้อที่7คือความทุกข์นิรันดร์ ประชาชนจะไม่รู้จักคำว่าสุขแท้จริง แม้จะพยายามเพียรใด ความเจ็บปวดจะตามหลอกหลอนไม่สิ้นสุด หลายศตวรรษผ่านไป เมื่อเรามองย้อนกลับไปยังประวัติศาสตร์ของแผ่นดินนั้น จะเห็นว่าทุกข้อของคำสาปดูราวกับกำลังเกิดขึ้นจริง แตกแยก ยากจน สงคราม ทรยศ ไม่มั่นคง พึ่งพาผู้อื่น และทุกข์ คำสาปยังไม่สิ้นฤทธิ์ และเมื่อครบวงรอบของกรรมเก่า ดินแดนนั้นจะอ่อนแรงจนล่มสลาย เพื่อเปิดทางให้ชาติที่มีบุญในอดีตได้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง บางตำนานกล่าวว่า เมื่อแผ่นดินตะวันออกดับลง แผ่นดินแห่งความศรัทธาในตะวันตกของสุวรรณภูมิจะเปล่งแสงขึ้นแทน เป็นยุคทองใหม่แห่งความมั่นคงและศีลธรรม และนั่นคือสัญญาณที่อาจบอกว่า กงล้อแห่งกรรมกำลังหมุนอีกครั้ง เพื่อชี้ชะตาใหม่ของภูมิภาคทั้งภูมิภาคนี้